Millennials Podcast, Life Without a Shit.
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Millennial Podcast Podcast ที่จะนำแนวคิดและการใช้ชีวิตแบบไม่ชิดของชาว Millennial มาฝากกันอย่างใกล้ชิดนะครับ พูดถึงเรื่องของชีวิตชาว Millennial เนี่ย ผมคิดว่าวัยพวกเราเนี่ยครับก็จะเป็นวัยที่ได้ยินเรื่องราวของการตามหา passion กันอย่างเกร่อแล้วก็บ้าคลั่งมากๆนะครับ คือคิดว่าชาว Millennial หลายๆคนเนี่ยคงอาจจะพยายามอย่างหนักมากๆนะครับในการที่จะเข้าถึง passion จริงๆของตัวเอง ซึ่งเรื่องของการหา passion เนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่ามันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่เราได้ทำตาม passion ตามความฝันของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถทำงานที่รักได้เสมอไปนะครับ คือนี่เป็นเรื่องที่ชิดมากๆอีกอย่างหนึ่งในชีวิตครับ เพราะว่ากรณีเหล่านี้ก็แปลว่า passion ของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่งานอดิเรกนะครับ มันอาจจะเป็นแค่ hobby ในวันหยุดนะครับ มันไม่ใช่งานที่สามารถสร้างรายได้เลี้ยงชีวิตของเรานะครับ โดยเฉพาะเนี่ยเรื่องที่ผมอยากจะเอามาเล่าวันนี้ก็คือเรื่องชิดของความแตกต่างระหว่างการ consume และการ produce ครับ ผมก็เลยอยากจะขอสรุปนะครับ แล้วก็นำมาเป็นข้อคิดมาฝากชาว Millennial กัน สาม ข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คืออยากจะพูดถึงความแตกต่างก่อนนะครับ ระหว่างการ consume และการ produce งานอดิเรกที่เราทำกันในวันหยุดนะครับ หลายๆอย่างมันเป็นแค่การ consume หรือว่าการบริโภคนะครับ มันไม่ได้ทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาบนโลกนะครับ ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรใหม่ๆให้กับคนอื่น บางครั้งเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การตอบสนองต่อความสุข หรือว่าความพอใจของตัวเราเองนะครับ ตัวอย่างก็มากมายเลยครับ ตั้งแต่การไปกินชาบูกับเพื่อน การไปกินไอติม การไปเตะบอล การไปดูหนัง การอ่านหนังสือ การเดินดูงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ หรือแม้แต่การนั่งฟังเพลงนะครับ เหล่านี้มันคือการ consume การบริโภคเพื่อความพึงพอใจของตัวเองเท่านั้นนะครับ ในขณะที่งานที่มันเอาไว้สร้างชีวิตจริงๆเนี่ย สมมุติว่าผมจะลองเปลี่ยนกิจกรรมพวกนี้จากการ consume เป็นการ produce ดูนะครับ ตัวอย่างก็เช่น การจากการกินชาบูเนี่ย ก็คือเราต้องไปเปิดร้านชาบูนะครับ จากการกินไอติมเนี่ย เราก็อาจจะต้องไปพัฒนาสูตรไอติมให้กับเจ้าใหญ่ๆอย่าง Nestle หรือว่า Wall นะครับ จากการเตะบอลเฉยๆ เราก็คงจะต้องเป็นนักบอลมืออาชีพ หรือว่าเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะครับ การดูหนังก็ต้องกลายเป็นการกำกับภาพยนตร์นะครับ การสร้างหนังขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์หนังใหญ่ๆขึ้นมานะครับ หรือว่าการอ่านหนังสือเนี่ย เราก็ควรจะต้องเป็นคนเขียนหนังสือ เป็นคนเขียนบทความ เป็นคนเขียนบล็อก หรือว่าเป็น podcaster นะครับ หรือแม้แต่การฟังเพลงเฉยๆนะครับ บางทีถ้าถ้าเปลี่ยนเป็น produce ปุ๊บเนี่ย มันก็แปลว่าเราต้องร้องเพลง เราต้องสร้าง เราต้องเล่นดนตรีนะครับ เราต้องสร้างเพลงขึ้นมา คือประเด็นหลักของการ produce เนี่ยก็คือการที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น ด้วยการสร้างคุณค่าใหม่ๆขึ้นมาให้กับสังคมนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนอื่น ก็คือเรียกว่าเราไปแก้ปัญหาให้เขา และเขาเนี่ยก็เลยเอาเงินมาให้กับเรานะครับ ก็เนี่ยคือการที่ผมขอเรียกว่าเป็นการ produce หรือว่าการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาให้กับโลกใบนี้นะครับ ซึ่งถ้าฟังดูแล้วเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าสองสิ่งนี้มันต่างกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ชิดที่สุดในโลกใบนี้ก็คือคนเรานะครับ ผมเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ผมเจอมา หลายหลายๆคนมากเลยครับ คือชอบการ consume แต่ไม่ได้ชอบการ produce ครับ นับว่าเป็นเรื่องที่ชิดมากๆของชีวิตชาวมิลเลนเนียลเลยนะครับ ตัวอย่างเยอะแยะเลย เช่นผมคนแรก ผมเนี่ยชอบกินไอติมมากนะครับ แต่ว่าผมเคยไปลองเปิดร้านไอติมของตัวเองแล้ว แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าไม่ได้ชอบเลยครับ ตัวอย่างก็เช่นตอนดมกลิ่นไอติมใหม่ๆก็หอมนะครับ การที่ได้กินไอติมรสชาติใหม่ๆที่ตัวเอง คือปกติผมชอบกินไอติม ผมกินแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ยฟิน โอ้ยมัน มันอร่อยนะครับ แต่พอไปนั่งทำไอติมไปเปิดร้านไอติมเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการไปทำไอติมเองนะครับ โดยเฉพาะการที่เป็นผู้ผู้ประกอบการมือใหม่เนี่ย มันก็ต้องลงมือเองเยอะ แค่ต้องดมกลิ่นไอติมเสียๆหรือว่านมบูดที่ที่มันค้างคืนมาเนี่ย ผมก็แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ คือมันมันมันเน่ามันแย่มากนะครับ รวมไปถึงการบริหารคน ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่ามันแตกต่างกับการ consume การกินไอติมเฉยๆมากๆนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเนี่ย คือเขาก็เคยเล่าให้ฟังนะว่าเขาเป็นคนที่ชอบบริโภคงานศิลปะมากๆครับ คือในวันหยุดเนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวหอศิลป์นะครับ ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะต่างๆ เพื่อไปเหมือนกับอืม appreciate ความอาร์ต ความแบบว่าอารมณ์ศิลปินอะไรแบบนี้ครับ แต่พอพอเขาเขาก็เคยคิดว่าเขาชอบศิลปะมากๆ จนอาจจะนำมาเป็นอาชีพได้นะครับ เขาก็เลยลองไปเรียนสถาปัตย์ดูครับ แต่พอเรียนไปเรียนมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห พอต้องมานั่งอยู่หน้ากระดาษสเก็ตเนี่ยครับ แล้วก็พยายามที่จะคิดโปรเจกต์ คิดสร้างสรรค์งานศิลปะใหม่ๆออกมา เขาก็รู้สึกได้ชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ตัวเขา การไปชมงานศิลปะเนี่ย มันเป็นงานอดิเรกในวันหยุดมากกว่านะครับ มันไม่ใช่อาชีพจริงๆ หรือแม้แต่เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง อันนี้ยิ่งยิ่งฮากว่าเดิมอีกครับ คือเขาชอบฟังเพลงมากเลย คือเรียกว่านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็หยิบเพลงขึ้นมาเปิดฟังนะครับ ทั้งตอนทำงานตอนขับรถ หรือแม้แต่แต่ว่าตอนเบื่อๆเนี่ยเขาก็ยังเปิดเพลงฟัง คือไม่ชอบความเงียบเลย แต่พอจริงๆแล้วเขาก็อาจเขาก็คิดว่าจริงๆถ้าเขาชอบเพลงขนาดนี้เขาก็อาจจะเป็น ไปเป็นนักดนตรีได้นะครับ แต่พอลองเล่นแล้วอ่ะเขาก็ลองไปฝึกกีตาร์ดู โอ้โห เรียกว่าดีดไปก็บอดไปครับ แล้วแบบไม่ไหวครับจริงๆ คือเจ็บนิ้วมากทรมานมาก สุดท้ายเขาก็โยนกีตาร์ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ล้มเลิกไปก็รู้ว่าเขาชอบ consume ชอบฟังเพลงเฉยๆนะครับ ไม่ได้ชอบเล่นดนตรี ทีเนี้ยมันโลกใบนี้มันก็แปลกนะครับ คือเรื่อง shit สุดๆของคนหลายคนเนี่ย มันอาจจะมีโลกที่มันเป็นโลกที่มันเดินทางเดินสวนทางกันนะครับ โอ้โห ไม่ใช่เทเน็ตนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยที่ที่ผมพูดถึงก็คือโลกของคนที่ชอบการ produce มากกว่าการ consume ครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคนเหล่านี้คือโคตรของโคตรโชคดีเลยนะครับ ตัวอย่างคนเหล่านี้ก็คืออ่ะตอนผมอยู่เมืองนอกเนี่ย ผมก็ไปพักอยู่กับบ้านพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็นเชฟ คือต้องบอกว่าพี่คนนี้เขาใจดีมากครับ คือเขาเป็นคนชอบทำอาหารมาก แล้วก็เวลาทำอาหารเนี่ยเขาก็จะมาแบ่งปันกับ คนในบ้านนะครับ คือคนในบ้านก็ได้กิน แล้วอาหารเขาคืออร่อยมากครับ ยิ่งอยู่เมืองนอกเนี่ย การได้กินอาหารไทยคือเป็นเรื่องที่ประเสริฐมากๆเลยนะครับ คือผมคิดว่าเขาเขาชอบทำอาหารแบบเขาเขาไม่ได้ชอบกินนะครับ คือบางทีเขาทำมาแล้วก็เขาก็ชอบให้คนอื่นกิน แต่ตัวเขาเองไม่ได้ชอบกินครับ คือการที่เขาชอบทำอาหารเนี่ยมันกลายเป็นอาชีพของเขาได้ด้วย ก็คือเป็นเชฟ แล้วก็ถ้าใครรู้ก็คือเชฟเมืองนอกเนี่ยก็รายได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่โชคดีมากๆเลยนะครับ คือถ้าใครก็ตามที่เกิดมาแล้วชอบการ produce มากกว่า consume เนี่ย ผมคิดว่าคุณคือคนที่โชคดีที่สุดแล้วครับ แต่คือจุดเนี้ยมันก็เป็นไปได้ว่าเราก็อาจจะลองฝึกการ produce สิ่งใหม่ๆ ในวันหยุดจนมันกลายเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็อาจจะกลายเป็นอาชีพเสริมให้เราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าจริงๆ ถ้าใครก็ตามที่อยากจะลองดูว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเข้ามาอยู่ในคนประเภทนี้คือคนที่ชอบ produce มากกว่า consume เนี่ย ก็อยากจะแนะนำว่าในวันหยุดนะครับ ก็แทนที่เราจะลองแค่การ consume เฉยๆ เช่น แทนที่เราจะไปนั่งร้านคาเฟ่แทนที่เราเราจะไปเล่นกีฬา เราก็ลอง produce สิ่งใหม่ๆ ดูก็ได้นะครับ เราอาจจะลองไปฝึกทำอาหาร หรือว่าเราอาจจะลองไปเล่นดนตรี ไม่แน่นะครับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากจนกลายเป็นอาชีพ แล้วก็อาจจะชอบมันมากกว่าการกินด้วยซ้ำครับ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แม้อาจจะเป็นกรณีที่ไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันครับ ส่วนข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากในวันนี้ก็คือโลกสมัยใหม่นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าการ consume เนี่ยมันก็กลายเป็นอาชีพได้เหมือนกันนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเลย คือโลกยุคนี้มันมีช่องทางที่ทำให้การ consume ทั่วไปเนี่ยกลายเป็นอาชีพหลัก แล้วก็กลายเป็นอาชีพที่ทำเงินได้ดีด้วยนะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์เนี่ยคือได้ยินมาว่าจริงๆ น่าจะปีก่อนนะครับว่าเด็กอเมริกาเนี่ยอยากจะเป็นยูทูบเบอร์กันเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ มากกว่าทำงานนาซานักบินอวกาศ หรือว่าเป็นประธานาธิบดีอะไรอีกนะครับ คือเรียกได้ว่าการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็คือการขายไลฟ์สไตล์ของเรา การขายว่าเราเนี่ย consume อะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวัน เรียกว่า อือหื แค่การ มีกล้องมาอัดดูนะครับว่าเอ้ยเราวันนี้เรากินอะไร วันนี้เราทำอะไร วันนี้เราออกไปไหน มันก็กลายเป็นอาชีพได้ครับ มันสร้างรายได้ให้กับเราเหมือนกัน คือถ้าคนที่เขามาดูแล้วเขาชอบไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรา หรือว่าชอบกิจกรรมที่เราทำเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเอออันนี้มันสร้างอาชีพได้เหมือนกันครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์นะครับ แต่เดี๋ยวนี้การ consume ต่างๆเนี่ยมันก็กลายมาเป็นอาชีพได้หลายอย่างเหมือนกันเลยนะครับ เช่น การรีวิวอาหาร การรีวิวทริปเที่ยว ก็มีคนทำเพจนู้นเพจนี้ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ถ้าสปอนเซอร์เข้ามาหรือว่าเขา ไปรีวิวแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเก็บเป็นค่าโฆษณานะครับ เก็บเป็นค่าโพสต์ ถ้ามีคนมาจ้างให้โพสต์อะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็อยากจะแนะนำนิดนึงว่าพวกการรีวิวร้านอาหาร การรีวิวทริปเที่ยวทั้งหลายนะครับ อันนี้ขอขอบอกนิดนึงว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ มันอาจจะไม่ถูกนะครับ คือคือไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นอย่างที่ผมพูดนะครับ แต่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือเขามีต้นทุนชีวิตที่ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เช่นนักรีวิวอาหารเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ต้อง ก็ต้องมีเงินนะครับ เพราะว่าเขาต้องเอ่อออกไปกินร้านอาหารโน่นนี่โน่นนี่ออกไปลองร้านใหม่ๆทุกวัน คือถ้าไม่มีเงินมันก็มันก็ไม่ไหวนะครับ มันก็ทำเป็นอาชีพไม่ได้ มันก็สร้างเพจแล้วก็แบบค่อยๆมามาโพสต์นู่นโพสต์นี่ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การมีเงินตั้งต้นมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน การเที่ยวเนี่ยชัดเจนเลยว่าถ้าคุณไม่มีเงินเที่ยวเนี่ยมันก็ มันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะมานั่งทำเพจรีวิวท่องเที่ยว ครับ แค่แค่จะถ่ายรูปให้มันสวยเนี่ยมันก็ต้องก็ต้องลงทุนซื้อกล้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวมิลเลนเนียลที่อยากจะเปลี่ยนสายมาเป็นการ consume แบบมืออาชีพนะครับ หรือว่าการ consume ที่เป็นอาชีพจริงๆเนี่ยก็อย่าลืมสำรวจดูต้นทุนตั้งต้นของตัวเองดูด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ